สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะวันนี้มาขอบคุณพี่สาวแล้วเมาน้ำซีบแก้วเดี๋ยวสิจัดการแล้วก็ไปให้พระเอกนางเอกตามไล่ซื้อที่เพิ่นระบุมานะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อหอดงานเรียบร้อยแล้วสาวแจ๊คกี้หอดงานแล้ว เรียบร้อยเอาแคมลูกกินหยังลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยบักละกินหยังกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ย
ก๋วยเตี๋ยวครับแม่ กินก๋วยเตี๋ยวครับ
อันปรุงเผ็ดเผ็ดเด้อลูกเด้อแม่ขายน้ำเอาน้ำเลยบ่นี่บักละแห้งแหด
กำลัง กำลังว่าอีซังนี่กำลังอีซัง
แหดข้อบ่ลูกแหดข้อ
ว่าอีซังน้ำโคกอยู่ครับ
เอาพ่อสิสั่งน้ำโค้งโอ้ย
เอาโคกหนึ่งแก้วนะครับ
อันอันจังสี่แหละกินหลายๆลูกกินหลายๆอันแม่สิบอกว่าเวลาปรุงก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเผ็ดเผ็ดกินเผ็ดเผ็ดเลยลูก
นั่น เผ็ดๆดีแม่
เออแม่ขายน้ำบักลากินเผ็ดเลยบักลาก็จะได้ซื้อน้ำของแม่แม่ลูก กินหลายๆครับผม
นั่นออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้ว
อะไรนะครับ โค้กอีกแก้วหนึ่งเหรอโอ้ยน้องรัดเผ็ดอะไรเหรอเนี่ยโอ้ย เผ็ดอะไรเหรอเอานี่ไงมีแล้วสองแก้ว
อันนี้ของยายนางอันนี้ของพี่ซ้ายเป็นพี่ซ้ายจะมากิน
โอ้บอกอันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำมาให้นะครับผมรอแป๊บนะครับโอ้ยกินอะไรลูกกินอะไรข้าวกินข้าว
ได้ออเดอร์ ได้ออเดอร์หลายเท่าบัดนี้
ข้าว ข้าวกินข้าวเผ็ด แม่สิไปบอกแม่ครัวว่าเอาบักพริกที่เผ็ดที่สุดมา แล้วเมียน่ากิน
เดี๋ยว ตอนเต้นเลยซื้อน้ำลายแม่
เออง้ามกินอันง้ามเฮ็ดน่ากินแม่ก็สิบอกเขาใส่ผงชูรสเยอะๆก็ถูกเนาะมันจังเลิศแม่ว่ามันจังเลิศ
นัวๆตีคอนจะได้แหง โอเค
พ่อจังแหบจังอยากกินน้ำแม่เสียน้ำไปเต็มถังเลยลูก
จัดไปครับ
แม่ว่าแกนบักลาหิวเวลาเต้นลงมาโอ้ย บริการดีเท่าไหร่ไม่ลูกแม่พานั่นเออเอา กินข้าวละตี
กินข้าว
อันน้ำเด้อค่ะ
สตอกแน่นแมันบ่
น้ำเขาก่อนค่ะ